วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรันวัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคาหรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเทพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ นี่เป็นยาพม่าที่เราไปรอบที่แล้วยาพมา่าที่เขาบูรณะเจดีย์แล้วได้ออกมาไอ้ยาเก่าอะครับของเก่าเป็นของเก่าแต่ก็ไม่ถึงกับเก่าเป็นร้อยปีนะแต่ก็เก่าหลายสิบปีของเขาแหละหเนี่ยเป็นของเก่าอยู่ในช่วงหลายสิบปีอะของเขาแล้วก็คนที่สร้างเนี่ยมรณภาพไปแล้วเป็นพระมรณภาพไปแล้วอันนี้นี่เรามาดูยันแล้วเขาด้านหนึ่งเนี่ยเป็นอางยันอางยันก็คืออางเขาเรียกอางหับโยกา หยุดโลดคชนะทุกอย่างหยุดโรคชนะทุกอย่างหยุดโรคก็คือโลกภัยไข้เจ็บนะอ่ออางหับโยกาด้านหนึงเป็นอางหับโยกาคือหยุดโลกโลกภัยไข้ไขเจ็บแล้วก็ชนะทุกอย่างส่วนอีกด้านหน,นึ่งมีอน,นาอาทรัพยามอำนาจวาจาประกาศสิที่ทเรา<ะ>เคยอ่านแต่ตอนนั้นมันมีด้านเดียวก็คือมันจะเป็นหยุดโลกแล้วก็อำนาจอยู่ในอันเดียวกันอันนี้เป็นยาเก่าที่เราได้มาจากในเจดีที่เขาให้มา เพราะว่าเราจะเอาเงินในรายการแล้วก็จะเอาเงินนกลับไปบูรณะเจดีย์ลูกนี้พร้อมกับสร้างถาว่วัตถุก,ก็คือโบสถ์ครับอ่าโบสถ์ที่เป็นทางเข้าเมืองของเชียงตุงเพราะฉะนั้นถ้าใครเช่าวัตถุมงคลวันนี้ก็จะเท่ากับว่าร่วมบุญในการสร้างอุโบโสถแล้วก็สร้างเจดีย์ลูกนี้ขึ้นมาใหม่อ่าถือว่าเป็นน่าจะได้ของดีของเป็นมงคลแล้วยังทําบุญด้วยครับเราก็เลยเห็นจุดนี้ตรงที่ว่า หลายๆายคนเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทําบุญค่ะแล้วก็ถ้าขายแพงคือให้เช่าแพงก็จะไม่มีโอกาสทําบุญอืปกตินี่อาณาอาซัดยำเราออกมาห้าพันใช่ไหมยาหาณาเดียวห้าพันแต่วันนี้นี่หายากกว่าใช่ไหมอาจารย์โอ้หายากอาณาอาซับยำทายากแต่อันนี้ยากกว่าด้วยโอ้โหยานี้ทํายากกว่าเพาะสองหน้าสองหน้าด้วยแล้วก็จำนวนมรลสารในการสร้างเยอะกว่ามัน มันเท่ากับว่าเอาอยาทิพยันทองกับอนาสัจยามารวมกันยาทิพยันทองก็ที่เรากินแก้โรคอ่าครับอแล้วก็อนาประจาประกาสิอาจารย์อย่างนี้เขาใช้แทนยาทิพยันทองได้ไหมได้ยายันเนี่ยพกติดตัวไว้ก็คือหยุดโรคไม่ต้องกินนะแค่พกอย่างเดียวก็หยุดโรคได้ไม่ต้องกินใช่ไหมไม่ต้องกินพกอย่างเดียวก็หยุดโรคได้แต่ถ้าเกิดการชํารุดแตกหักเสียหายกินได้เลย กล้าไปกินได้กินยังไงอ่ะเห็นเขาแล้วถ้ายาทิเยียนทองจะสามทอนถ้ามันถ้ามันแตกหักก็ทยอยกินได้อทยอยกินได้หรือจะเก็บไว้กินยามเป็นโรคหนักๆก,ก็ได้ถ้าแตกหกักแต่อย่าไปหากกินเองนะเสียด้อันนี้คือเราเอามาทาชาติก็คือข้างในจะออกสีเทาๆนะ เพราะเป็นยาแต่เราเนี่ยเอามาทาชาดแดงชาดอันนี้นี่เป็นชาดของเก่าของพมา่าแล้วก็มามาผสมแล้วก็ทาเคลือบเอาไว้ให้ออกเป็นสีแดงครับให้มีความเป็นมงคลของวิชาสายยาปฐมังสิทธิอันนี้อาหับโยกาหยุดโรคห,หยุดโรคชนะทุกอย่างครับก็พกติดตัวได้แต่ปัญหาเวลาเลี่ยมกลัวหักเพราะมันเปราะมากเลยค่ะนะกลัวกลัวหักต้องเลี่ยมดีๆ ถ้าใครไปพกต้องเรียบดีๆก็อะไรเอามากรอธิษฐานจดที่หน้าผากเหมือนเดิมเหมือนเดิมยาพมา่าเค็กก็คือเอามาจดที่กลางกลาง,ลง,ลงหว่างคิ้วเนี่ยแล้วก็นึกคนที่ดูวันนี้ยาพลาดก็คือเรื่องอาอยา,ยา,าอ้างหับโยกาของพมา่าหยุดโลกชนะทุกอย่าง อยากจะบอกว่ายาพม่าเนี่นะถ้าหมดแล้วหมดเลยนะใช่ค่ะอันนี้เป็นยาเก่าด้วยปัจจุบันนี้มีคนอยากได้อนาอาซับยามาาไม่มียาทิพยันทองไม่มีนะไม่มีเลยเพราะว่าหมดแล้วก็คือหมดเลยแต่อันนี้เป็นของเก่ากันนี่ครับเป็นของเก่าที่ทําไม่นานกวนั้นนี่เพราะนั้นถ้าหมดแล้วก็หมดเลยเหมือนกันครับเพราะเราก็ไม่สามารถทําขึ้นมาได้อีกแล้วเพราะชนวนมวลสาแเราก็ไม่รู้วิธีการทํา อันนี้เป็นของจ้างสยามที่เขาทำไว้แล้วเขาก็มานาภาพไปแล้วอันนี้อาจารย์เราก็ไม่รู้วิธีการทํายาน,นี่อาจารย์ไม่รู้เราไม่ได้เรียนเรื่องการทาทยาอางหับโยกาแต่ยันเนี่ยมีบอกไว้ในตาําราอันนี้เขาเรียกอางหับโยกากับอ,อน,นาอนาซับยำเนี่ยเขามีบอกแต่เราไม่รู้วิธีการทำเขาเทำยังไงตอนเรียนเราต้องมีอันไหนขึ้นอันไหนลงบรย์ ไม่จะเป็นเลี่ยมยังไงก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันกลับทุกตัวอยู่แล้วอ๋อมันกับทุกตัวมันกลับทุกตัวมันเป็นยันเหมือนยันล้อมดาวอ่ะกับทุกตัวแล้วเอาหน้าอันไหนอยู่หน้าอยู่หลังัอาจารย์เหมือนกันแล้วแต่เลยมันมันเหมือนกันเลยทั้งสองค่าแต่ตัวยันข้างในมันผิดกันอ๋ออันนึงเป็นยันอันนึงเป็นเลขเหมือนกันเลยอ๋อจะเอาเลขอยู่หน้าเอายันอยู่หน้าได้หมดได้หมดเอาความสวยงามได้หมดเลย สามารถเช้าบูชาได้ที่ Line@ แอดมันตาสยามหรือช่องทาง Facebook รายการมันตาสยามตามที่อยู่ด้านล่างนะคะหมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะหมวยคอนเฟิร,ร์มเลยค่ะ